สวัสดีค่ะ วันนี้ แม่ปูเป้กลับมาอีกแล้วค่ะ กลับมาคนเดียวด้วยไม่มีเชอแตม วันนี้เชอแตมไปเล่นอยู่บ้านคุณยายยังไม่กลับมาเลยค่ะ วันนี้ เราจะมารีวิวของจากร้านไดโซกันอีกแล้วถุงใหญ่อีกแล้วค่ะ แล้วก็มีพิเศษค่ะ วันนี้รีวิวเสร็จแม่มีแจกของอีกแล้วนะคะ แต่ว่าจะไปแจกอะไรแล้วก็ กติกาเป็นยังไงเดี๋ยวคอยติดตามท้ายคลิปนะ เดี๋ยวชิ้นแรกเลยค่ะ ชิ้นแรกเป็นกระดาน ไวท์บอร์ด2หน้า มันเป็นกระดาษอะค่ะ แต่ว่ามันเอามาทำเป็นกระดานไวท์บอร์ดได้เนาะ แกะก่อน นี่ สองหน้า ไดโซสาขาที่ไปซื้อนี่มี2สีค่ะ มี2ลาย อีกลายหนึ่งจะเป็นสีเขียว แม่เอาลายสีฟ้ามาลองเขียนกัน นี่เขียนง่ายลบง่าย โอเคเลย เบาด้วย ย้ายไปห้องไหนห้องไหนได้ นะคะชิ้นแรก ชิ้นที่2เป็น กระดาษเน้นข้อความ 20 แผ่นคละแบบ อันนี้ชอบมากเลยค่ะ ดูสิ มันมาเป็นเล่มอย่างนี้นะ ตึ้ง มันเป็นกระดาษโน้ต แต่มีนี่ มาให้เป็นเล่มเลย เป็นหน้าเต็มๆ2อัน แล้วก็เป็นเล็กๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูว่ามันเป็นยังไง อุ๊ย เป็นโพสต์อิทด้วยค่ะ เป็นกาวอ่ะ เป็นโพสต์อิทด้วย ถูกใจมาก นี่มีกระต่าย แมว นี่เขียนสมาย ว้าย น่ารักสุดๆน่ะ ลองแกะมาไหม ติดไหม นี่ค่ะ แล้วก็พก เป็นเล่มเล่มเดียวสะดวก ต่อค่ะ คล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นคิดว่าเป็น post-it เหมือนกันค่ะ ก็จะมีอันนี้ชอบมีเขียนว่า to do list เห็นไหม don't forget นี่ เราก็สามารถ list อันนี้เวลา คุณแม่ไปซื้อของช้อปปิ้ง จะได้ติ๊กติ๊กได้เขียนโน้ตไปมา อันนี้ก็เป็น post-it เหมือนกันค่ะ ก็อย่างนี้ค่ะ to do list แผ่นนี้ใช่ไหม เราก็เขียนเลยน้องๆก็เขียน ต้องท่องหนังสือสอบอะไรเห็นไหมหรือว่าต้องทำอะไรบ้าง ช่วยงานคุณแม่อะไรบ้างใช่ไหม หรือว่าพี่ๆทำงานแล้วมีงานอะไรต้องทำบ้างก็เขียนเขียน อย่างของแม่อย่างเงี้ยค่ะ ต้องทำอะไรให้เชอแตมบ้าง แม่ก็อาจจะเขียนเขียนติดไว้ที่ตู้เย็นนะ ขนมเชอแตมหมดหรือเปล่า แล้วก็มาติ๊กติ๊กไว้ เวลาไปไหนก็ แกะไปได้ด้วยเลย เอ๊ะ ถูกใจอีกแล้ว ถูกใจมากๆอีกแล้วค่ะ มีเขียนว่าอะไร Happy Check Good อันนี้กรรไกรค่ะ เขาบอกว่ามันคือกรรไกรอเนกประสงค์ ตามรูปเนี่ย คือตัดขวดน้ำ ตัดกล่องนม ตัดอะไรที่เป็นมุมที่ตัดยากๆ ลองใช้กัน วิธีใช้นะคะ ก็ต้องเอาคัตเตอร์เจาะขวดของเราก่อน เสร็จแล้วเราก็กรรไกรของเรานี้ ตัดเลย นี่มันสะดวกจริงๆด้วยสำหรับตัดขวด ไม่งั้นถ้ากรรไกรตรงมันจะตัดลำบากมากเลยค่ะขวด สำหรับน้องๆที่ชอบทำเรื่อง DIY ค่ะ เหมาะมาก เอาไว้ใช้เพราะว่าแม่ทำอะไรกับขวดน้ำบ่อยๆ เอามาทำนั่นทำนี่ ทำเป็นที่ใส่ของเล่นเชอแตมอะค่ะ ก็เราก็ใช้ขวด ใช้ตัวเนี้ยสะดวกขึ้นเยอะเลย เพราะว่าปกติแม่ใช้ตัวนี้ก็ลำบากมาก เดี๋ยวแม่จะลองใช้อันนี้ตัดให้ดูนะคะ ว่ามันยากกว่ากันยังไง ถ้าอันนี้ใช่ไหม นี่มุมมันจะอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ไปตาม มันฝืนธรรมชาติกรรไกรอะค่ะ ชิ้นต่อไปอันนี้น้องๆที่ชอบสกุชชี่ มันคือกาวผสมกากเพชร กับ glass paint เนี่ยค่ะ ก็เห็น น้องๆทำสกุชชี่กัน ที่ชอบทำจะใช้แทนซอสราดสกุชชี่ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้แม่กำลังอยากลองทำสกุชชี่เอง ก็เลยซื้อมาเอาไว้ทำไว้เล่นกัน ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวถ้าได้ทำสกุชชี่เดี๋ยวจะเอามาทำ จะเอามา ให้ดูกันว่าทำแล้วเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีอยู่4สี มาพร้อมตัวนี้ด้วยค่ะหัวบีบ อันนี้ก็ไดโซเหมือนกัน ที่ซื้อมาก็จะมี3แบบมันจะเป็นรอยหยัก เป็นรูปดาวใช่ไหมคะแล้วก็มีนี่เป็น3หัวแบบนี้ตัวนี้ก็จะเตรียมมาทำวิปครีมสำหรับทำสกุชชี่เหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้ของเชอแตม นี่ ของเชอแตมอันนี้มันเป็น คือมันเป็น เจลติดกระจกค่ะ มันคือเป็นเจล จะบอกว่ายังไงมันเป็นเหมือนซิลิโคนนิ่มๆอ่ะอันนี้แม่เคยซื้อแล้วติดห้องน้ำ ติดกระเบื้องห้องน้ำค่ะแล้วแตมชอบ แล้วมันก็นานมากแล้วมันก็หลุดร่วงหายแตมก็เล่นเล่น พังมั่งหายมั่งไปวันนี้ไปเดินแตมก็อยากได้อีกแล้วก็เลย เอามา เนี่ย เขาก็จะประกบกันมาอย่างนี้ เนี่ย เราก็เอาไปติดบนกระเบื้องได้เลยมันก็ติดแกะติดแกะได้ ไม่ได้เหนียวมากโดนน้ำสามารถดึงหลุดได้อะไรได้ตกแต่งกระจกถ้าแบบเด็กไม่ซนตกแต่งกระจกมันก็อยู่ได้นานนะคะ แต่ว่าแตมนี่ติดไปอาบน้ำไปเล่นไปตลอด เดี๋ยวนี้แม่ไปติดให้เฌอแตมในห้องน้ำ อ๋อลืมบอกอันนี้ ตัวนี้ค่ะมีอยู่ น่าจะ3ลายนะที่แม่เห็นนะที่สาขานี้นะคะมี3ลายไม่รู้ว่าสาขาอื่นจะมีลายมากกว่านี้หรือเปล่ากระดาษข้างในก็แตกต่างกันออกไป ตามหน้าปกเนาะเป็นธีมเดียวหน้าปกชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะชิ้นสุดท้ายนี้เดี๋ยวแม่จะแจกจริงๆแล้วชิ้นเนี้ย ได้มาจากตอนไปเดินแกรนด์ไดโซที่เซ็นทรัลบางนาค่ะที่แม่บอกว่าเป็นไดโซที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอันนี้ชอบมากเลยอ่ะ มันคือ ฝาปิดขวดน้ำ ฝาปิดขวดน้ำแบบนี้ค่ะ ที่ ตามรูปนะคะก็คือปิดแทนขวดน้ำแล้วก็พอปิดก็เปิดแล้วก็เสียบหลอด อันนี้ไม่แกะนะเดี๋ยวจะแจกอ่ะ มีหลอดมาให้ด้วย แล้วก็เปิดเครื่องบินขึ้นมาแล้วก็ดูดน้ำ แล้วก็ปิดเครื่องบินเอาไว้ กติกานะคะข้อแรกนะคะกด subscribe channel TAM STORY ก็คือ channel นี้แล้วก็กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้นะคะข้อ 2 กดไลค์ Facebook แม่ปูเป้มีรูปโปรไฟล์เป็นปูสีชมพูนะคะแล้วก็ไปตอบข้างใต้โพสต์นี้โพสต์กิจกรรมนี้แม่จะไปโพสต์ไว้ไปตอบใต้โพสต์ว่า ชอบของชิ้นไหนที่รีวิวไปในวิดีโอนี้ค่ะ หรือว่าถ้าน้องคนไหนไม่มี Facebook จะทิ้งคำตอบไปที่คอมเมนต์ใน YouTube ก็ได้ เดี๋ยวแม่จะเอา รายชื่อจากทั้งสองที่มารวมกันแล้วก็จับฉลากแจกค่ะ ให้มาร่วมสนุกกันได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยถึงวันที่ 21 สิงหาคม 2558 นะคะ แล้วแม่จะประกาศผลผู้โชคดีวันที่ 23 สิงหาคม 2558 ก็อยากให้ทุกคน ไปกดไลค์ Facebook แม่ปูเป้ไว้นะคะ เพราะว่าเวลามีกิจกรรมแม่ก็จะไป ทิ้งไว้ที่นั่นตลอด ก็จะได้รู้กิจกรรมพร้อมๆกันเร็วๆ เพราะว่าบางทีวิดีโออาจจะมาขึ้น YouTube ช้าหน่อยค่ะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ อันนี้น่ารักมากเลย แม่ไม่ได้ซื้อไว้ให้ตัวเองด้วยจริงๆอยากได้มากเลยอะแต่ว่าก็เดี๋ยวแจกน้องๆก่อนดีกว่า ก็ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย